มาลุ้นตัวของผอ.ฮอตกันนะครับตัวนี้
ตัวที่สองของมหาเทพนะของผอ.ฮอตนะ
ลุ้นกันเต็มที่
ซ้อมเฮซ้อมเฮ
ลุ้นกันเต็มที่นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เพิ่มช่องไหมทำมา8ไม่ทันโอ้โห7ไม่ทัน ทันหรือเปล่า ส่งไหม ช่องของผมแนะนำเกี่ยวกับเคล็ดลับเทคนิคการแข่งขันตกปลาสวายเพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขันเข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook น้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะอยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนนะคอมเมนต์กันมานะผมตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆก่อนใครนะ อ๊อดแม่แตงเชียงใหม่ครับ วันนี้เราเดินทางมาจังหวัดสุโขทัยบ่อตกปลา ซ้อมเยี่ยม fishing ปาร์ค ก็เป็นรายการ 100,000 นะครับ วันนี้ปลาไซส์เอกแข่งขันกันที่ 2.50 มีปลากิ๊ก 2.60 แล้วก็ปลาไซส์ใหญ่นะครับสำหรับวันนี้ผมจะใช้เป็นตะกั่ว ที่มีขนาดใหญ่ ลมค่อนข้างแรงนะเดี๋ยวผมจะ ตีเหยื่อแล้วก็ให้มัน ลดการต้านลมแล้วก็ปรับเหยื่อให้ลงถึงพื้นเลยเพราะว่าบ่อนี้ตามข้อมูลเรานี่ปลาตัวเล็กค่อนข้างเยอะ ปลาตัวเล็กเยอะเราก็ จะต้องพยายามหลบ เพื่อจะหาปลาไซส์ให้ได้เทคนิคยังไงก็ผมจะคอยมาแนะนำกันไปในตอนแข่ง เดี๋ยวรอแข่งพร้อมกัน 10:30 ครับ สำหรับตัวเหยื่อ โซนนี้ก็เน้นขนมปังบ่อเป็นหลักเหมือนเดิม ประมาณนี้ ตัวเกี่ยวแพรเผือก ขนมปังกะโหลกหรือว่าเป็นซาลาเปาแบบนี้ตัวเบาๆเพราะว่าเราจะเน้นตี เป็นตีจุ๊บ เราก็จะปั้นเหยื่อตรงตะขอไปเลยหรือว่าเป็นตีจุ๊บแล้วก็ หุ้มตรงที่ ตะกั่วสลับกันไปมาลองดูเพราะว่า ลมมันแรงเราจะต้องตีเหยื่อให้มันชิดฝั่ง แมตช์นี้ก็มาแข่งกับผอ.ฮอตบ่อตกปลามหาเทพสปอร์ต fishing เชียงใหม่ เดินทางมาแข่งร่วมกันครับผอ.ฮอตจะใช้ทุ่นจรวดเป็นหลักส่วนผมจะใช้เทคนิคการใช้ตะกั่ว จะเกี่ยวเหยื่อเป็นจุ๊บที่ตะขอเบ็ดก่อน ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ตัวนะครับปลาตัวนะ เล็กนะครับก็เดี๋ยวค่อยตามกันก่อนนะเพราะว่าปลาบ่อนี้ตัวเล็กเยอะเราต้องพยายามหาตัวใหญ่นะ ใส่เหยื่อสลับกันไปมา ก็พยายาม ปรับแนวปรับจุดเพราะว่าบ่อนี้เรามาครั้งแรกในรอบหลายปีผมไม่ได้มาบ่อยขึ้นก่อนนะเดี๋ยวค่อยเคลียร์ให้ ก็ปรับลดระยะให้มันสั้นลงมาก็ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิด ปลาฝูงมันเยอะเกิน
หนึ่งตัวของพี่ปายกำแพงเพชรครับ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับตัวนี้
อีกหนึ่งตัวครับของพอฮอตครับ พอฮอตนะฮะวันนี้เดินทางมาร่วมสนุกนะฮะบ่อตกปลามหาเทพเชียงใหม่ครับ ดูนะฮะพอฮอตนะฮะ 2.49ครับส่งบัตรครับ
เดินมาทั้งเมืองเขาบอกใหญ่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  ไม่ใหญ่หรอก ใหญ่หรอกใหญ่ยาวเนาะ ยาว ยาวเหมือนจะเลยเนาะ
นี่นะครับถูกต้องครับถูกต้องครับพอฮอตครับ
โอ้ย249นะครับเอาออกนิดเดียว
สามารถติดตามได้นะฮะติดตามของเรามหาเทพนะฮะมีแมตช์ในที่คือเป็นแมตช์การกุศลนะฮะ
สานิดนะครับสานิดนะสานิดนะ
ศุกร์ที่12 สิงหาคมนะฮะ
โดนไหมโดนไหมโทษทีครับโทษทีเบ็ดติดอยู่นะจ๊ะ
เป็นวันพิเศษวันแม่นะฮะวันมหาวันแม่นะฮะวันแม่นะฮะ
สายตัวครับสายตัวครับโทษนะครับ หลอดไปแล้ว เออ ดีแล้วพี่ ปลาสวยนะครับแต่ว่าฟาวเกี่ยวหาง นี่เลยเราทิ้งเลยนะครับ หาใหม่ ตอนนี้ได้แล้ว นี่ขนาดนี้ถึงว่ะ กดไปเลย วางเลย เอากระสอบใส่ไปอ่ะ
ก็ไปพูดนะ
วางตรงนี้ก่อนเอากระสอบมาใส่ตรงนี้เนาะ
3 กับ 3แกไปเลย
สวัสดีครับต้นสวัสดีครับท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ ลองดูก่อนตอนแรกดูเล็กๆหน่อยว่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
9ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาช่างดูก่อนช่างดูก่อน
อยู่ไหนนะ อยู่ไหน
อยู่หัวบ่อครับ
ไปอยู่เตรียมเลยนะตัวเนี้ย
จะมาอยู่ด้วยเนี่ยเห็นตัวใหญ่ขึ้นเยอะเนี่ย
บัตรถูกต้องคันถูกต้องอีกหนึ่งตัวปลาของพี่ออสแม่แตงนะฮะเชียงใหม่นะฮะ2.43ครับส่งบัตรไปก่อนได้นะฮะ
ลงบัตรลงก่อนนะครับตอนแรก ส่งบัตรก่อน243ครับ โดนไหมพี่โดนไหมโทษทีนะดูสายด้วยนะครับโทษนะครับโทษนะโทษนะขวานะครับขวาในนะครับขวากลางบ่อนะโทษนะโทษนะ โทษจ้าโทษจ้าดูสายเป็นด้วยนะโทษนะครับ พี่โดนไหม มันวิ่งเข้าเร็วเรากอไม่ทันนะมันรวบเข้ามาเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ หัวจุ่ม
หันหางมันสั้นเนาะมันมีต้องมาได้เนาะนะ ดูมันสั้นมันนะน้อยนะ
มาแล้วตัวนี้
3อย่าง2 5มันยาว
ยังฮอตเลยปลาหุ่นยังฮอตเลยตัวเนี้ย
แงมเนี่ย ดูย้อนมาก่อน เพราะว่าก็แงมนั่นแหละ ไปดูปลาภาคบ่ายกันครับ
ออกน่าจะนอนคืน
ยังไงดี
อีกหนึ่งตัวมาครับของพี่แอฟ
เช็ดขึ้นพอดีครับ
ขึ้นเลยเนาะ
ขึ้นพอดีขึ้นพอดี
ที่นี่ไม่ค่อยมีเอี่ยว
ขอขึ้นเลยครับ
ขึ้นพอดีที่ครับผอ.
ขอขึ้นพอดีนะฮะ แวบๆไปทาง5500อะไรเงี้ย
นี่เลี้ยงด้วยใบกระท่อมมันจะฟิตหน่อย
โอ้โห
2.42ครับ
242อีกแล้วครับไม่ทันนะครับ ได้แต่แค่นี้โอ้โห ตามต่อเลยครับไม่ทันครับ ขวาตัวนะขวาตัวนะ ขวาจ้าขวาจ้าขวาตัวนะครับขวานะ โอ้ใส่3 โลว่ะก็ไม่ถึง 3หรือเปล่าเนี่ย เออ25ก็ได้เปิดละเอาวางไว้ก่อน25แหละนะตอนเนี้ย
สวยสวย ระวังระวังครับ
เดี๋ยวสายก่อน
น้อยครับเนมนาย fishing กำแพงเพชรครับ
ลุ้นต่อเนื่องเลยครับ
งานเนมนายครับของน้อยครับขอ หนึ่งสบายครับของพี่ออฟมาแต่งครับ
ของ2ตัวติดนะตอนนี้นะขอช่างพอดีนะขอพอดีเลย
ได้ครับ
ขอพอดีเลย
กับทางนู้นเลยกับแม่ครัวได้เลยครับไปโอนที่บัญชีแม่ครัวได้เลยครับ100ใช่ครับ
วันนี้มีเงิน
วางครับ
พี่ออสแม่แตงเชียงใหม่ครับ
มีกว่าไหม
โอนนะเอาหมายเลขไว้ก่อนด้วยหมดแล้ว
ไม่ทัน
โอ้โห
ได้แค่3 กว่า
หัก ขวา ขวาจ้าขวาจ้าขวานะขวานะ ยกสายหน่อยยกสายหน่อยครับผมครับ กิ่งลงชิดฝั่งเลยน้องเนี่ยย้อยลงให้เลยแปะสายเข่งไปเว้ย เจอกันซิปพี่ แม่น ซ้ายครับซ้ายครับโทษนะครับซ้ายนะครับ ตัวนี้ <coughs> เมื่อไหร่ก็บางบางบาง แหลมเลย แหลมเลยแหลมเลย ว้าวบนบนบนเนี่ยแห้งแห้ง มาพี่ตูล้นไว้ทำเบ็ด
มาของพี่ออสแม่แตงครับนะฮะ
25แหละตอนเนี้ย250แหละ
4 4 5
2.45
45อ่ะ245ทันอยู่อ่ะส่งบัตรก่อน พอบอกว่าส่งโอ้โห รู้งี้จุ่มน้ำชนก็ดีนะ ก็กะว่าเราเอามาชนเลยถ้าจุ่มนี่ก็อาจจะขึ้นนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรเราตัดสินใจแล้วนะครับ ตามกันต่อครับ ขวาในนะครับขวาในนะขวาในนะ ตูไหมพี่ตู
เราช่างหลายตัวแล้วนะ อุ้ยสามบ่
25 25
ที่35นะ
25 3 โล 3 โลบางนี่น้องๆเฮ้ยไปเข้าไปในนัก แงม เปิด
2.2
ตะคิวจะกินแขน พอดีครับ รูปหน่อยไหม รูปให้ก็ได้รูปนิดเดียว มาดูน่าจะหลุนสาย3ครับ
ของพี่อ๊อดแม่แตงครับ
โอ้โหทะลุไปไกลเลย
3.21ครับ
นะท่านไหนนะครับโทษนะครับโทษนะโทษนะ ลงกินเวยเลยตุ๊บมันปืดเลย
ของพี่น้อยลำปางครับ
25 25
พี่น้อยครับ
25ตอนเนี้ย เขาซ้อมไหม
2.21ครับ
เขาซ้อมไหมพี่ดู
อีกหนึ่งตัวปลานะฮะของพี่พลนะฮะตัวนี้ที่หนึ่งต้องดูนะฮะ พี่พลบอกตกปลาพี่ชัยพี่ที่ขับนะฮะดูนะฮะดูนะฮะ
แงม บัดเต็มที่แล้วนะ เดี๋ยวผมบีบ
2.16ครับ พี่พลนะฮะ
มีตะกั่วติดไปให้นะม้วนงำเอาสายมาตั้งแน่แล้วม้วนงำเอาสายมันตั้งแน่หน่อย
ช่างเชิดครับทีมงานพันเอ็กอุตรดิตถ์ครับ
ม้วนนะ
ตัวนี้ขอขึ้นเลย 2.28ครับ อีกหนึ่งตัวมาของพี่อ๊อดแม่แตงเชียงใหม่ครับ โอ้มันลูกเลยแอบมาเลยฮะ
อุ้มมาเหมือนลูกเลย
42หลายตัวมากเดี๋ยวทำการเขาสั่งอะไรขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ขึ้นพอดีครับ
พี่ออสขอขึ้นพอดีนะฮะ
โอ้โห
ขอขึ้นพอดีนะฮะ
โอ้โหปลากิ๊ก
2
เกินไป261ครับ ปลากิ๊ก มันอยู่เนี่ยบอกพี่ฮอนต้องย้ายแล้ว พี่ระวังบวกกัน เฮ้ย3กับมาถึงป่ะ
ถึงอ่ะ
เฮ้ย6นั่นแหละ25นั่นแหละ25นั่นแหละ25 25ตัวเนี้ย ตัวนี้25ตัวเนี้ย โอ้โหขาดเกินไปเยอะเลยนะครับ ช่างสุดๆตัวนี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะ4 โมงกว่าแล้วนะครับ อ่ะพอดีเลยตัวนี้ละ ขอให้ได้ส่งบัตรสักทีนะครับตัวนี้นะครับ ขึ้นพอดีครับขอขึ้นพอดีขอขึ้นพอดีสักตัวเลย
พอดีครับ
กว่าจะได้นะครับได้ลุ้นกันไหม
แวบแวบแวบ
ว้าย
ดูนะฮะ
โอ้ย
เป้
โอ้โหหมดคำที่ว่าวครับตายโอ้โห สุดๆครับวันนี้ครับโอ้โหไล่ตามสุดๆเลย261แล้วก็มา251อีกครับ2ตัวติดเลย ชีวิตติดเอว ยังเหลือเวลาอยู่นะครับ สู้ต่อ
2.90ครับ
เช็คดิ โอ้ยพี่เสียม โดนสายผม มัวแต่ขาวๆอะไรไม่รู้ว่าพวกผอ.เนี่ยคุยอะไรกันแต่ขาวๆอ่ะ พี่เอกเมโจ้นี่เน้นเค็มอย่างเดียวเลย กินอย่างนี้สวนกันอยู่ไหมเนี่ยสวนไหม
ดูนะพี่บอยนะฮะ 2.97 ครับส่งมาครับ
เดี๋ยว
เป็นประเภท
ดีไหม โอ้โห ตุนปลาของผอ.ฮอตนะครับ ตุนปลาของผอ.นะโดนแน่พี่ตัวเนี้ย
ไม่สามนะครับ
25พี่ตัวเนี้ยไม่สามแล้ว ใช้เลยพี่เปิดไหมเปิดหน่อยเพราะมันดันเหมือนเดิมอ่ะ ฮะ เปิดไหม เอาดีๆนะ
เปิดแค่นี้พอแล้ว
อ่ะ
เปิดไม่ต้องแค่นี้
เอา
ดูตาสั่น
โอเค
บ่อตกปลามหาเทพโดยผอ.ฮอตครับ
ความหวัง
2.63 ครับ
คิดนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันใหม่ปะ
หนึ่งจะมาครับ ช่าง152
ตัวไม่ตัว เฮ้ยสวยป่ะ หนายาวอ่ะถ้ามายาวมาถึงนะมาลุ้นโค้งสุดท้ายนะครับ จะได้ละปลาไปรอช่างหรือไม่นะครับ ได้เหรอ
ไม่น้อย
โอ้โห โอเคพี่รอเลยพี่รอใจเย็นๆดูบางไปนะพี่นะ โอ้ได้สู้ได้สู้
วัดเลยนะ
ผมว่าจุ่มสู้พี่ ผมว่าบาง
ตอนนี้หมดเวลา3 นาทีแล้วก็ เราไปลุ้นรอช่างก่อน
มาลุ้นตัวของผอ.ฮอตกันนะครับตัวนี้
ตัวที่สองของมหาเทพนะของผอ.ฮอตนะ
ลุ้นกันเต็มที่
ซ้อมเฮซ้อมเฮ
ลุ้นกันเต็มที่นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เพิ่มช่องไหมทำมา8ไม่ทันโอ้โห7ไม่ทัน ทันหรือเปล่า ส่งไหม
ส่งบัตรครับ
อ้าวส่งบัตรอยู่247นะผอ.ฮอตส่งบัตรอยู่นะ ส่งบัตรอีกช่องอยู่ โอ้โห
โอเคครับบัตรถูกต้อง
ของผอ.ฮอตนะครับขึ้น249ตัวหนึ่งแล้วก็247อีกตัวนะรอจดตอนนี้ยังไม่หมดนะครับเกมยังเหลืออีกหลายตัวนะผอ.ฮอตได้2ช่อง 2.49 ตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลยแล้วก็ 2.47 ปลารอช่างผอ.ใช้เทคนิคอะไรครับวันนี้
ใช้ทุ่นตอร์ปิโดครับวันนี้ตีทั้งวันนะเพราะว่า ปลาวันนี้มีทั้งขึ้นลอยแล้วก็หน้าดินส่วนออสก็ ใช้
ผมเป็นตะกั่วครับแล้วก็สลับเป็นปั้นจุ๊บแล้วก็ฝังเข็ม เทคนิคในวันนี้นะครับเคล็ดลับคือผมจะตีเหยื่อพยายามตีเหยื่อให้ลงบนฝั่งนะครับแล้วก็ค่อยๆลากลงมาให้พยายามให้ชิดฝั่งที่สุดตอนที่ผมลากเหยื่อลงมาชิดฝั่งนั้นผมได้ปลา 2.61 แล้วก็ 2.51 ติดกันเลยนะครับก็
น่าเสียดายครับ
แบบเสียดายสุดๆเลยเพราะว่าตัว
เสียดายมาก
2.61 นั้นผมทำปลาไปแล้วนะครับแต่ว่ามันเกินไซส์ไปแล้วก็กลับมาได้ 251 อีกตัวก็เราได้ 2 4 2 2 4 3 2 4 4 2 4 5 วันนี้ผมโดนไซส์นี้มาตลอดเลยแล้วก็ผมเลยตัดสินใจตอนนั้นผมก็เลยวัดชนไปเลยก็โชคชะตาฟ้าลิขิตนะครับ 2.5 เอว สุดๆวันนี้2เอี่ยว2ตัวเลยครับไม่งั้นก็มีช่องกลับบ้านนะครับ
ก็วันนี้ทำเต็มที่แล้วนะ
ใช่ครับผม
ทำเต็มที่แล้วแล้วก็
พอฮอตก็ฝากบ่อการแข่งขันที่เชียงใหม่ด้วยครับ
ได้ ทุกอาทิตย์ที่3นะครับก็มีแข่งแมทแสนของทุกเดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไนท์กลางคืนก็มีวันอังคารนะ50,000นะครับ แล้วก็วันศุกร์ก็อาจจะเป็นหมื่น 20,000นะครับใครมาเชียงใหม่ก็มาร่วมสนุกได้เนาะ
ฝากติดตามเพจบ่อตกปลามหาเทพเชียงใหม่ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับทีมงานจังหวัดเชียงใหม่เจอกันแมตช์ต่อไปครับผมสวัสดีครับ
ครับ